อ่ะเรามาเจอกันในคลิปที่สามนะคะ การล้างข้าวใหม่หอมมะลินะคะ การล้างข้าวใหม่หอมมะลิร้อยห้ากขร้อยห้าของคุณวาสนากิ่งทองนะคะ บ้านม่วงหมู่ห้าตำบลแต้อำเภออุทุมพรพิสัยแนะนำนะคะว่า ให้เราล้างแค่น้ำเดียวนะคะ เพราะว่าข้าวใหม่เนี่ยไม่ควรล้างหลายน้ำ ถ้าเราล้างหลายน้ำวิตามินในข้าวใหม่จะหายหมดนะคะ ซึ่งเบื้องต้นเนี่ย Sayrung จะล้างแค่น้ำเดียวนะ อ่า แล้วเราก็จะเอาน้ำข้าวไปใช้ประโยชน์ต่อด้วยจะอยู่ใน อี พี ที่สี่นะคะสำหรับคลิปนี้จะเป็นการล้างข้าวใหม่เฉยๆนะคะ นี่ค่ะ เราไม่ต้องกวนเยอะนะ ทุกคนดูนะคะ นี่ค่ะ เวลาเราล้างข้าวใหม่เนี่ย Sayrung จะให้เราสังเกตตรงนี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเวลา Sayrung หุงข้าวเก่า Sayrung จะอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งนะ เนี่ยค่ะ เวลาเราล้างข้าวใหม่ทุกคนจะเห็นนะคะ ว่าน้ำเนี่ยจะขุ่นมากเลยนะคะ เราอย่าไปกวนเยอะนะ ซาวแป๊บเดียวก็พอ เพราะว่าเดี๋ยวสารอาหารและวิตามินนะคะ จะออกไปหมดนะคะ โอเค Sayrung จะซาวแค่นี้แหละพอละเนี่ยเห็นไหมคะ น้ำข้าวใหม่ค่ะ น้ำล้างข้าวของข้าวใหม่เนี่ยค่ะ เขาจะเป็นแบบนี้ค่ะ คือเขาจะมีความข้นมากค่ะ เนี่ยค่ะ น้ำล้างข้าวของข้าวใหม่จะเป็นสีนี้นะคะ เดี๋ยวเดี๋ยววันเดียวกัน เดี๋ยว แล้วเดี๋ยวเวลาที่ Sayrung หุงข้าวเก่าที่เป็นข้าวของพี่วาสนากิ่งทองเลยนะคะ จะคอมแพร์ให้ดูเลยว่าข้าวเก่าเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ ซึ่ง ซึ่งไม่ได้เป็นอย่างนี้เฉพาะข้าวพี่วาสนานะคะ มันเป็นอย่างนี้ของทุกข้าวเก่าแล้วก็ทุกข้าวใหม่นะคะ น้ำสีเนี้ยนะคะ จะเป็นอย่างนี้ทุกข้าวเก่าและข้าวใหม่ให้เราลองสังเกตดูนะ แต่ว่าเราก็ต้องดูว่าเป็นข้าวที่ที่จากที่ไหนอ่ะ ถ้าเป็นข้าวที่เราซื้อมาจาก อ่า จากที่เขาขายในถุงที่ห้างอย่างเงี้ย ข้าวถุงอ่ะ Sayrung ก็ไม่รู้มันเป็นอย่างนี้หรือเปล่านะ แต่นี่คือข้าวชาวนานะคะ ส่งตรงจากชาวนาเลย ก็คือพี่สาวของ Sayrung นั่นเองนะคะ มันจะเป็นน้ำสีนี้ทุกคนดูนะ เห็นไหม น้ำมันจะขุ่นมากเลยนะคะ นี่คือน้ำล้างข้าวใหม่นะคะ เด็กๆที่ไม่เคยหุงข้าว ไม่เคยเห็นข้าวใหม่นะคะ หรือว่าวัยรุ่นที่ อ่า เนี่ย ที่คุณ คุณไม่ได้เกิดในยุค อ่า หนึ่งเก้านะคะ ยุคหนึ่งเก้า ยุคเก้าศูนย์อ่ะ เขาเรียก อ่า ยุคเก้าศูนย์ ถ้าคุณไม่ได้เกิดในยุคเก้าศูนย์ คุณจะไม่รู้หรอกเนี่ย ข้าวใหม่เป็นอย่างนี้ค่ะ นี่ ทุกวันนี้นะคะ ข้าวใหม่เป็นอย่างนี้นะ อ่า เมื่อก่อนเราจะหุงแบบเช็ดน้ำนะคะ น้ำล้างข้าวเนี่ย แม่ Sayrung นะ น้ำล้างข้าวนะคะ แม่ Sayrung น่ะ เอาน้ำล้างข้าวไปเลี้ยงวัวค่ะ แล้ววัวชอบมาก เพราะมันหอมยิ่งเป็นข้าวใหม่นะ วัวชอบมาก แล้ววัวกินแล้วอ้วนพีค่ะ เนี่ย เลี้ยงหมู เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ เลี้ยงวัวได้หมดเลยนะคะ น้ำล้างข้าวอย่าทิ้งนะคะ มีประโยชน์ ห้ามทิ้งเป็นอันขาดเลยนะคะ มีประโยชน์มาก โดยเฉพาะข้าวใหม่เนี่ยค่ะ จะมีวิตามินที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยวิตามินเลยนะคะ ตรงนี้ซึ่ง Sayrung จะใน อี พี สี่ เนี่ย Sayrung จะบอกว่า Sayrung จะเอาน้ำล้างข้าวใหม่ไปทำอะไรนะคะ ซึ่งมันจะมีคุณค่าทางอาหารเนี่ยสูงกว่าน้ำล้างข้าวเก่านะคะ ตรงนี้นะ อ่า เดี๋ยว Sayrung ขอเทน้ำก่อนนะ น้ำล้างข้าวนะคะ ขอย้ำทุกคนเลยนะคะว่าห้ามทิ้งค่ะ น้ำล้างข้าวเนี่ยห้ามทิ้งเป็นอันขาดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นข้าวใหม่หรือข้าวเก่า ถ้าเราปลูกพืชผักสวนครัวนะคะ น้ำล้างข้าวจะมีประโยชน์มากเลยนะคะ หรือว่าเราเลี้ยงสัตว์นะคะ ได้หมดเลย หมูเห็ดเป็ดไก่ได้หมดเลยนะคะ วัวควายได้หมดเลยนะคะ กินน้ำล้างข้าวได้ แล้วตอนที่มันสุกถ้าเราหุงแบบเช็ดน้ำอะค่ะ ถ้าเราหุงแบบเช็ดน้ำเหมือนสมัยโบราณของชาวไทยเนาะ เราก็จะสามารถกินน้ำข้าวได้ แล้วน้ำข้าวนั้นนะอร่อยมากเลย ไม่อยากจะบอกเลยนะคะ ว่าสมัยเด็กๆ Sayrung ไม่ค่อยมีนมกินนะคะ โตมาได้ขนาดนี้ด้วยน้ำล้างข้าวเลยค่ะ <laughs> โอ้ยน้ำเช็ดข้าวเอ้ยเวลาหุงน้ำเวลาเราเวลาหุงข้าวเราเช็ดน้ำอ่ะเออน้ำข้าวที่เราหุงเสร็จอะค่ะ ตัวนั้นแหละ Sayrung โตมาด้วยตัวนั้นเลยค่ะ นี่ค่ะ เราจะได้น้ำล้างข้าวแล้ว เดี๋ยว Sayrung มาต่อใน อี พี สี่นะคะสวัสดีค่ะ